สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณหมีนะคะ ห่างหายไปนานนะคะที่ไม่ได้ส่งรายการเข้าในช่องร้านประจวบโภชนาต้มยำขาหมูนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คุณยายไม่สบายนะคะ ก็ ไปอยู่โรงพยาบาลสักประมาณ 14 วันนะคะ อันนี้เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลได้ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ วันนี้จะมีเมนูแนะนำนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูสุขภาพนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับ ผู้ชมทุกคนนะคะ เป็นเมนูไก่ตุ๋นฟักนะคะ วันนี้นี่ถ้าเกิดทางศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไก่ตุ๋นฟัก low sodium ทำไมถึง low sodium คะ เพราะว่ามันเป็นอาหารสำหรับ ผู้ป่วยนะคะ เดี๋ยวนี้เราบอกเลยว่าเราจะเริ่มต้นจากการหลีไก่นะคะ อันนี้คุณหมีจะฟักนะคะ พอไก่เริ่มตุ๋น นุ่มได้พออีกนะคะ ก็ให้ทุบกระเทียมกับรากผักชีนะคะ เดี๋ยวคุณหมีจะให้เพิ่มเติมกับรากผักชีนะคะ ทีนี้ตัวโคนปีกไก่นะคะที่เราตุ๋นเอาไว้เปื่อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็หรี่ไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการจะตุ๋นให้ตัวความหวานของตัวโคนปีกเนี่ยนะคะ สังเกตดูนะคะ เป็นอาหารที่เราทำรับประทานหลังจากที่ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนะคะ เมนูนี้ก็ โรงพยาบาลสนามได้มานะคะ อันนี้เราก็ต้องมาจัดให้รับประทานเองก็คือให้ตัวยังไม่ใหม่นะคะ ตุ๋นให้โครงปีกประมาณเกือบ 40% นะคะ ให้มีแค่ความเค็มนิดๆ ไม่เค็มเลยก็ได้ค่ะ เป็นจืดๆ ทานได้นะคะ แต่ถ้าคุณแม่บ้านเนี่ยจะต้มรับประทานเมนูสูตรนี้เขาเรียกว่าไก่ตุ๋นฟักมะนาวดอง ก็ เว้นว่าเราจะใส่มะนาวดองสำหรับผู้ที่รับประทานทั่วๆไปนะคะ คุณหมีก็เป็นคนทำครัวก็ต้องจัดเมนูอันนี้เป็นเมนูหนึ่งหม้อใหญ่ แต่เวลาที่เราจะปรุงให้กับ คนทั่วไปรับประทาน เราก็ใส่มะนาวดองลงไป ถ้าไม่ต้องการมะนาวดองเราก็ปรุงซีอิ๊วเพิ่มแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป เมนูนี้ก็จะรับประทานได้ทั้งบ้านค่ะ แต่ถ้าเราจะไปเสิร์ฟให้กับคุณยายก็ ไก่เปื่อยๆต้มธรรมดาแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้มีความหอมของรากผักชีกับกระเทียมนะคะ อันนี้คุณหมีนี่ก็เพิ่มเติมกระเทียมกับรากผักชี เพราะตัวไก่เนี่ยเวลาที่เราล้างทำความสะอาดด้วยตัวเกลือแล้วนะคะ ล้างให้เกลี้ยงแล้วนะคะ ก็เอามาต้ม อันนี้คุณหมีเนี่ยจะต้มให้ตัวโคนปีกเขาเปื่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะยกหม้อนี้ทั้งหม้อนะคะ ไปต้มรวมในหม้อตุ๋นนะคะ แล้วก็พักเอาไว้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเมื่อไหร่ก็คือเวลาที่รับประทานเนี่ยความ เอาไปใส่ในหม้อตุ๋นเนี่ยนะคะ ตัวโคนปีกเนี่ยเขาก็จะนุ่ม มากนะคะ ความหวานก็จะออกมาจากตัวโคนปีกไก่ เพราะฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะตักเสิร์ฟสำหรับบุคคลทั่วไป เราก็ให้เติมซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง แล้วก็บีบน้ำมะนาวโรยพริกไทยลงไปนิดนึง แล้วก็โรยรากผักชีลง ใบผักชีลงไปหน่อยนึง ก็เมนูนี้เนี่ยเราต้มไป2หม้อแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ต้มใส่บาตร แล้วก็ให้น้องๆทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้ก็ถ้าไม่ให้ยุ่งยากก็ต้มทีเดียว แล้วก็เรามาเสิร์ฟที่หลังปรุงรสที่หลังสำหรับคนทั่วไปนะคะ อันนี้คุณหมีก็จะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูตัวฟักนะคะ อันนี้ฟักนี่ที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ก็ชิ้นค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าฟักที่เราได้มาเนี่ยเป็นฟักที่ยังดูแล้วอ่อนอยู่ คุณหมีก็ต้มน้ำเดือดในหม้อตุ๋นนะคะไว้ แล้วเราก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ฟักที่เราต้มไว้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อตุ๋นนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณหมีจะเอาตัวโคนปีกนะคะ ต้มรวมลงไป ฟักเนี่ยจริงๆเขาเปื่อยง่ายสุกง่ายนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต้มพร้อมไก่ เพราะว่ามันสุกง่าย อันนี้เราปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งเราก็จะเอาตัวโคนปีกนะคะ โคนปีกเนี่ยที่เราต้มไว้ที่เตาแก๊สนะคะ มาเทรวมกันในหม้อนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จพิธี เวลาเราจะตักเสิร์ฟนะคะ เราก็ให้เราเนี่ยปรุงรสแยกกันนะคะ ของคุณยายก็ใช้สูตรธรรมดาเลย ความ origin ของตัวไก่ที่เราต้มไว้นะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรมาก เพราะว่าคุณยายไม่รับประทานอาหารเค็มแล้วนะคะ ก็แต่ว่าสูตรดั้งเดิมของทางร้านประจวบที่ทำรับประทานทำขายนะคะ เราจะใช้ตัวมะนาวดองลงไปด้วย คุณแม่บ้านที่เตรียมมะนาวดองไว้ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ ใส่มะนาวดองลงไปได้เลยนะคะ เวลาเราจะปรุง แต่ถ้าท่านใดไม่มีมะนาวดองก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็บีบด้วยมะนาวสดลงไปนะคะ นิดหน่อย มันก็จะหอมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเค็ม แต่เมนูอันนี้เนี่ยคุณหมีก็ตักไก่ลงไปในหม้อใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระเทียม แล้วก็ทุบรากผักชีลงไปประมาณ3ราก โคนปีกของเราเนี่ยก็ซื้อมา1แพ็คก็ประมาณสัก8ท่อ8โคนนะคะ นี่เทลงไปรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ ตัวเนื้อไก่ที่เราต้มมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยเตาแก๊สนะคะ เขาก็จะเปื่อยสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาความหวานมารวมกัน เมนูนี้เนี่ยทำรับประทานง่ายๆนะคะ ที่บ้านก็ไม่ต้องกังวลมาก เราก็ใส่ในหม้อตุ๋นเป็นตุ๋นยาจีนไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สให้เรียบร้อย แล้วก็คุณแม่บ้านก็ไปทำอย่างอื่นได้ เวลาที่จะยกเสิร์ฟก็ตักจากในนี้นะคะ ลงไปนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะคะ แล้วก็สังเกตดูเรานิยมใช้ปีกใช้ไก่นะคะ มากกว่าการใช้หมูเพราะว่าความมันของอาหารเนี่ยจะน้อย คุณหมีปิดฝาเพเยอเพเยอนะคะ ไม่ปิดฝาสนิทเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแกงเราจะขุ่น ถ้าเราปิดสนิทเนี่ยมันเดือดมาก แล้วก็น้ำแกงมันจะขุ่นไม่น่ารับประทานนะคะ เมนูนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับเป็นเมนูสุขภาพ พร้อมกับเป็นเมนู low salt ในโรงพยาบาลที่ก็จัดมาให้สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคลิปนี้สำหรับผู้ที่ติดตามรับชม ช่องของ ต้มยำขาหมูมาตลอดนะคะ ก็สวัสดีค่ะ